ทำไมขนลุกอ่ะ
ก็
หนาวเปล่า
เป็นภาพที่น่ารักมากอ่ะคือแบบ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ น่ารักมากเลย น่ารักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของเราหรือเพลงของทุกคนคนอื่นนะครับ ก็ร้องกันได้ทุกคนยังจำกันได้นะครับ ก็ขอบคุณอยู่ด้วยที่อุตส่าห์ให้มาร้องเพลงนี้ด้วย มาแจม
You're welcome.
You welcome.
ก็ Thank you หลุยฮะที่ มาร้อง เพลงอยากให้รักเธอแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Matthew Dean
อ่า
ใช่
ใช่แมทธิวดีนแมทธิวดีนเมื่อกี้ก็เห็นนั่งอยู่ข้างๆเขาก็
พิเศษนั้นนะ
มาด้วยนะ
What's up, Matthew?
แมทธิว what's up? อ่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะขยับไป อีกเพลงหนึ่งเนี่ย ผมขอตัวช่วยหน่อยได้ไหมพี่ ขอ
ขออะไร
เสื้อเพิ่มเลยได้ไหม
เอามีเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อ ไม่มีเขาใส่เสื้อเพิ่มเปลี่ยนอะไรล่ะ
อ๋อเหรอ แหมคนรู้
พอเดาได้ไหมครับว่าเพลงอะไรเอ่ย รับรองเดาผิดแน่นอน มา เราไปกันต่อเลยดีกว่าครับ